สวัสดีค่ะ ช้างน้อยนอนหายใจเสียงดังมากเลยค่ะแม่แม่ สวัสดีนะคะ พูดคุยทักทายได้นะคะแม่แม่ค่ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะขอเย็บ อ่อยกัน เดี๋ยวกลัวมิ่งตื่น สวัสดีอีกรอบนะคะ โอ้โห คุณแม่ คุณแม่ก็ยืนจับ เหล็กรั้วนะคะ ยืนหลับเหมือนกันนะคะนี่ สวัสดีคุณพ่อประกายค่ะ อาลานอนแล้วค่ะ <laughs> นอนได้นานแล้วนะคะแม่เจี๊ยบก็เลย มาถ่ายให้แม่ๆรับชมนะคะ ว่าช้างน้อยนอน เอ่อ นอนหายใจเสียงดังมากเลย ไม่แจ้งนะไม่แจ้งเลย สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ ดูช้างน้อยนอนนะคะ ช้างน้อยน้ำไม่อาบนะคะ โอ้คือพึ่งเวิบพึ่งเวิบเนาะนี่เนาะ <laughs> สวัสดีอีกรอบค่ะ แม่จริยาค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ พูดคุยทักทายได้นะคะ แม่แม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เปาเอาศาสตร์มาให้เนี่ย เอาศาสตร์มานะ ปู กลับไปดูย้อนหลังฟังเสียงแม่พิน อืม <laughs> เสียงหวานค่ะ เสียงหวาน ตัวจริงก็ ตัวจริงก็เหมือนเสียงนะคะ แม่พิน สวัสดีแม่โน้ตสุรินทร์ค่ะ ฝนรินแล้วค่ะตอนนี้ บรรยากาศดีมาก สวัสดีจ้า คุณแม่อีหยังวะอีหยังคุณแม่ แม่สายฝนวะค่ะ ลูกปูนอนกับหมิ่งเจ้า เอ้ากับปูอยู่นี่นะไปนั่งที่นี่นะ นั่งเป็นหมู่กันนะ ฝนรินค่ะ ตอนนี้ ฝนรินอยู่ค่ะ คุณแม่ดู ให้ดูมิ่งเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อสายชนนะคะ เพชรบูรณ์ก็ริน สวัสดีรอบ เที่ยง อ๋อ คุณแม่เหมียวเชง สวัสดีค่ะ ของคุณแม่เที่ยงแล้ว ของแม่น่าจะเที่ยงนะคะ สวัสดีค่ะ ฝนลินลิน ฝนลินลินครับ มิ่งแบบว่าอากาศดีมากเลยนะคะ แม่เจี๊ยบผู้รู้สึกว่าถือฝนว่าแม่นฝนสาดบ่ ว่างๆมาเที่ยวเขาค้อ อืม คุณแม่ คุณแม่อยู่เขาค้อเหรอคะคุณแม่ ทานข้าวกันค่ะ แม่เมียเชงได้อะไรทานนะ ได้อะไรทานเนาะค่ะ เขาค้อ อยากไปนะคะ พามิ่งไปด้วย <laughs> ไปวิ่งเล่นอยู่เขาค้อนะคะ นอนอ้าปากแลบลิ้นเฮ็ดเซเวอยู่ค่ะดูน้องมิ่ง <laughs> อะไรคือนอนกอดเขาละมิ่ง เอามิ่งใส่เป๋ามาเลย <laughs> โอ้ย ไม่แจ้งคุณแม่ตกรถกันเยอะแน่เลยค่ะวันนี้ <laughs> วันนี้ไม่แจ้งคลิปนี้ไม่แจ้งนะคะ แม่แม่ตกรถเยอะเลยค่ะ น่าจะตกรถเยอะเลยนะคะ อืม อืม แจ้งเหรอคะ ของแม่เจี๊ยบบ่แจ้งเด้นี่ สวัสดีแม่อารยาจ้า สวัสดีนะคะ โอ้ เสียงอีหนังอ่ะ อืม นอปากหวาน สู่พ่อเลี้ยงสายชนบ่ได้ครับแม่เหมียว <laughs> นะคะเนาะ เออ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อืม นมัสการพระอาจารย์ค่ะ นมัสการพระอาจารย์เสริมศักดิ์นะคะ คุณแม่ก็ง่วงนะคะคุณแม่ก็แบบว่า พ่ออ้วนแม่เย็นมาหันไหนมาเลยพ่ออ้วนแม่เย็นไปทางไหนเนาะ ทำธุระทางไหนเนาะยังไม่มาเลย มิ่งนอนรออยู่เด้อพ่ออ้วนแม่เย็น สวัสดีแม่จิตนภาค่ะ สวัสดีแม่จิตนภานะคะ วันนี้ฝนน่าจะตกทั่วนะคะ ลุมคนเดียวเลย <laughs> พ่อบอกไกลโดนโดนลุมคนเดียวเลยนะคะเมื่อคืน สวัสดีค่ะ หลับก็ยังน่ารักน่าเอ็นดูนะมิ่งน้อย แม่พิมพ์ไปไหนยังไม่มาเลยค่ะนี่แม่เหมียวเชง แม่พิมพ์ไปไหนยังไม่มาเลยค่ะนี่ ยังไม่เห็นเลย ตั้งแต่เช้าแล้ว สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะคะ พูดคุยทักทายได้ค่ะ พูดคุยเข้ามาคอมเมนต์ได้นะคะ โอ้โห คุณแม่ คุณแม่ ก็เมื่อคืนพ่อเลี้ยงไหลขังไว้เด้พี่ประกาย <laughs> คือจะนอนบ่หลับทั้งคืนบ่ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเด้อ แม่พิมพ์นั่งเฝ้าสุ่มไก่ไว้บ่จ้า สงสัยค่ะ คุณแม่จิตยังไม่เห็นมาเลยค่ะ คุณแม่ เอ้ยหรือว่าไปหาเห็ดทางไหนเนาะนี่แม่พิมพ์ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านเลยนะคะ เสียงอีหนังเนาะ ไม่หลับไม่นอนแม่ แม่นหยังล่ะหลุดก็สะดุดเนาะบัดทีนี้เนาะ อืม เมื่อเช้าไปอ้อนอะไร ไปอ้อนอะไรแม่แป้ง ไปอ้อนแม่แป้งนะคะ <laughs> มาแล้ว ใครมานั่น พ่ออ้วนแม่เย็นมาแล้วกำลังว่าจะโทรหาพอดีเลย <laughs> ฮือมาแล้วมาแล้วได้รถมาพร้อมเลย อากาศดีมากเลยค่ะ แม่เหมียวแบบว่าฝนรินนะคะ ฝนปล่อยๆค่ะ วันนี้แม่พิมพ์คือตก รถหลายเที่ยวแท้ว่าสัน เอาไกลไกล <laughs> ใครมานั่นโอ้ย ใครมาด้วยนั่น เอารถเอารถอันนี้เด้อค่ะเอารถ รถไปซ่อมนะคะ เอารถไปซ่อมด้วย สวัสดีค่ะ คุณพ่อหรือคุณแม่เนาะค่ะไร้ตัวตน พากันมาแต่ไหนเนี่ยโอ้ยฝนลิ่นค่ะฝนลิ่น ฝนลิ่นฝนลิ่น ใครมาด้วยนั่น ใครมาด้วยนั่น มาแต่ไหนกันเนี่ย เอ้ยขิงหน่อยมาหยังขิงน้อย ขิงหน่อยมาเฮ็ดหยัง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาแล้วว่าปิดประตูรถกระจกกับว่า
เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเด้อมิ่งหน่อยนอนอยู่
อย่าไปลุ่มเนาะ แต่ก็ว่างไหนเขาอยู่ทั้งปี
ก็ยายคิดไปใส่
มาพี่มาพี่เร็ว ไปยี่พริกไปใส่กับบุหรี่ด้วย
ตัดอ้อย
ไปหาอ่อยหรือเปล่า
หาตัดอ้อย โอ้ยเฮ้ย
คุณแม่คะ คุณแม่ คุณแม่เอาไปทิ้งเลยค่ะเอาไปทิ้งเลย โอ้ย ฝนไหมมันเป็นตาข้ามแท้
ฝนลินลินค่ะ ใครเนี่ย พี่ดิว <laughs> พี่ดิว พี่ดิว
ยิว
พี่ดิวสวัสดีค่ะ แม่สิริสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่แม่เสียนะคะ สวัสดีค่ะ แม่พิมพ์ได้ไกลไลบอเมื่อคืนเพิ่นว่า <laughs> แม่พิมพ์ได้ไกลไลบอเมื่อคืน
บ่แม่นเหรออันเปิดซุ้มร้อยออกเบิร์ดหรอบ่
บ่ทันได้มาอยู่ตั้งแต่เช้าเด้อแม่พิมพ์นี่
พี่แม่พี่มานะ
แม่น
ว้ายบ่แม่นเขาไปอยู่ในซุ้มน้ำเพลินหรอติปะนี่
<laughs> ไปยืนน้ำซุม ตอนนี้มิงก็นอนอยู่นะคะ
เตรียมต้องเตรียมเพื่อความคือตุ๊กตาตัวตัวใหญ่มาก ถ่ายรูปมาดูด้วยดีไหม
งามแท้ แล
ท่านเขียว
มาเชียวมั้ย
มิ่งนอนติ ค่ะคุณแม่ น้องมิ่งนอนอันนี้แล้วคิงแล้วป้าไปหามิ่งมา
จุดจุดเย็นจุดจุด
เร็ว
ก็คือช่วงนี้
ครับ เอาอันนี้
เออเนาะ
ไปแต่เช้าคนค่ะ
ก็บ่ก็บ่ลืมว่าไปเคอรี่เนาะ
ไม่เจ็บ
บ่ไปวังจักโมงนี่
กินข้าวหรอตี บ่เดียว ไม่กินดิ
บ่ท่านได้กินหยังโอ้สวัสดีคุณอาอาค่ะ Good morning คุณว่าเย็นเพิ่นว่า <laughs>
แม่เครื่องดำอ่ะ เครื่องดำกับย้อนเขา
อยู่พี่กับพี่กับมี
Good morning มิ่ง Family
ฝามันอยู่ใส
อยู่กับพี่ ผู้ใดเอาเคสโทรศัพท์ไปไปวะ
เออ
เอาน่ะเปาลืมเอง
บ้าเหรอ
น่ะเปา
ดี
<laughs>
ลืมเอง
ตัวเอาไปให้นั่นอยู่บ้านคุณเด
อยู่บ้านคุณน่ะบ่ได้เอามาให้
เอา
เออ
ก็ปล่อยสิเมาอยู่พี่แม่
อ่
เอา
ผมเมื่
า
กระบอกกระบอก
อไป
คือว่าเขียนไว้
รอบอยู่กระบอกเอามาให้ตัว
เออ
คือว่าเขียนบอกโนดบอกไว้เนาะบิวเนาะ
บ่รอบอยู่เนาะบ่เอามาให้เนาะ
เออ
ลืมเอามาให้
คนหนึ่งว่าจะมาเอาเคสโทรศัพท์ ซื้อไม่
มีเงินปานนั้น
เอาพี่เราหมู่บ้านก็นำหาซื้อบ่ได้
อะไรนะ อะไรนะ
โอ้ยแต่สิมาทายเอียงอยู่ในบ้านเนี่ยฮะ
เอาใครคนคุณดีไหม อะไรนะคะ มาอีหยัง ฮะ มานั่มเห็นหยังนี่ฮะ
นุ้ยสิ
มานั่มเห็นหยังนี่ขิงน้อยขิงน้อยมาหยังนี่
มื้อนี้หนูใส่เสื้อสีหยังสิ วันนี้ใส่เสื้อสีชมพู
คุณน่ะคุณ
ต้องใส่เสื้อสีชมพูแต่พี่ดิวไม่ได้ใส่เสื้อสีชมพู
คุณอาอาบอก ดิวเพิ่นว่า
ฮัลโหลอาอาสวัสดีครับคุณพ่ออาอา
บุย
อ่ะทักทายคุณพ่อหน่อยลูก
แก้วแก้ว แก้วแก้ว มิ่งกินไรมาถึงนอนเร็วแท้ แม่พิมพ์ไม่กล้าแสดงตัวตนบัดจ้ะมาเร็วให้อภัยแล้วเปิดสุ่มนะ
มองมองเสา เสา ขนมหนูอยู่ไหนนั่นน่ะไปเอามาไหนเหรอพี่หาให้ หนึ่งไปเอาไว้ไหนเอานี่พี่แกะ
เอามากินเนี่ย วันนึงเด้อ หิวข้าวแรงหิวข้าวแรง เดี๋ยว
ได้ขนมมาบ่หนู
หน้าเปา
เดี๋ยวไปดูมิ่งอีกก่อนเนาะ แล้วก็จะมีเคอรี่ด้วยนะคะ มีเคอรี่ได้แน่นี่
พูดแล้ว จ้างชลาครับ ไอ้ตุ่มคุณยายถวดทองคำหมดแล้ว
ช่างชะลากับที่ว่าไอ้น้องอีหยังอ่ะนะ
แม่น
ส่องเสด็จส่องเสด็จนั่นบ่ อ๋อ เดี๋ยวพ่ออ้วนกับพ่อเปา ก็จะไปเคอรี่นะคะ อย่าเด้อคุณแม่อย่าเด้อ มาดูน้องมิ่งนอนต่อค่ะ น้องมิ่งนอนต่อ สวัสดีค่ะ คุณแม่สุภรัตน์ สวัสดีค่ะ อ๋อ คุณแม่สิริถามมาว่า กินหมดยังแกงเห็ดหำพระของยาย ไหนว่าจะเปลี่ยนโปรไฟล์ไหมครับแม่สิริ สวัสดีแม่อ้อค่ะ สวัสดีนะคะ แม่พิมพ์ยังไม่มาเลย ไม่แจ้งด้วยนะคะนี่ แม่แม่หลายท่านตกรถด้วย <laughs> หลับแล้วนอนอ้าปากเลยเฮ็ดเซเวอยู่ ไม่เวลาเปลี่ยนเลยค่ะพ่อประกาศ <laughs> อ๋อไม่มีเวลาเปลี่ยนใช่ไหมคะแม่สิริ มาค่ะ มาดูช้างน้อยนอนอ้าปากเฮ็ดเซเวอยู่นะคะ อืม เห็นโปรไฟล์แม่เก๋ยัง <laughs> เออแม่เก๋เปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่นะคะ แม่สิริแม่พิมพ์คิดหนักเพราะเห็ดหำพระนี่แหละจ้า แม่แม่มีเมนูอะไรบ้างคะนี่ ได้เมนูหยังกินข้าวเนาะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินยังค่ะ ค่ะ แม่มิ่งมีแต่สวยๆจริงนะคะ นะขอบอก <laughs> เสียงหวานฟันน้ำผึ้งนะคะเนาะ มีแต่สวยๆนะคะ สงสัยแม่แม่ทำงานแม่แม่เลย ยังไม่ขึ้นรถมาใช่ไหมคะแม่จิต <laughs> น่าจะใช่เนาะค่ะแม่จิตเนาะ แม่แม่น่าจะเฮ็ดงานอยู่นะคะเนาะ น่าจะทำงานน่าจะไม่ขึ้นรถมาด้วย <laughs> คุณแม่บอกเดี๋ยวคุณแม่ตามมาทีหลัง เดี๋ยวก็แม่เจี๊ยบขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวพ่ออ้วนกับพ่อเปาจะไปไลฟ์เคอรี่ต่อนะคะแม่แม่ เดี๋ยวเข้าคอยเข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบขอปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่เลยแม่เจี๊ยบตกรถ <laughs> เดี๋ยวแม่เจี๊ยบไปรับก่อนค่ะ